สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถ h o n ด a Suzuki เอ้ย Honda Civic เอ้ยถูกแล้ว Honda Civic Type R นะครับสเกลโมเดล1ต่อ32สีเทาลแลมโบเราไปดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไง จะแกะออกมาให้ดูนะครับนี่นะครับความสวยงามปีวิกใช้ R สีเทาแลมโบ้เราให้ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ

you <laughs>